สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ My MAMMOS นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องของน้องคนหนึ่งนะครับ ว่า
Okay.
พี่รีวิวการขับขี่ของพี่ได้ไหมก็จัดไปครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ น้องๆได้ดูนะครับผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ก่อนอื่นนะครับผมผมก็ สูงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบสามน้ำหนักห้าสิบห้านะครับ เทียบกับรถก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับผม คำถามที่เจอบ่อยก็คือส่วนสูงเท่านั้นเท่านี้ขี่บิ๊กไบค์ได้ไหมแล้วจะเท่ไหม ไอเรื่องเท่นี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนจะมองนะครับแต่เรื่องขี่นี้ขี่ได้ขี่ได้แน่นอนเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
Okay.
ก่อนอื่นเราก็จะขึ้นคล่อมรถให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเท้าของผมจะถึงพื้นประมาณไหนนะครับ นะครับมาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม มาถ่ายตรงๆข้างหน้าเลยนะ รถเอียงนี้ขาไม่ถึงเลย ขาไม่ถึงพื้นเลย เดี๋ยวจะ ย้ำนะครับผมผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร เท้าก็จะประมาณนี้นะครับผม
ปลายเท้าแตะ
เท้าก็ถึงนี่ครับ ก็ ไม่ถึงกับจิกขนาดนี้ครับก็ได้อยู่นะ ถึงพื้น ถึงพื้นเยอะอยู่ ก็เอา นี่เลย สไลด์ก้นนะครับสไลด์ก้น
แต่สไลด์ก้นมาฝั่งที่ขานี่
ถ้าเราจะ ขยับมาข้างหลังก็ก็จะ สูงขึ้นนิดนึงครับ ก็จะสูง แต่คนเราก็ นั่งติดถังอยู่แล้วนะครับ นั่งติดถังก็จะต่ำลงมานะครับผม นั่งติดถังก็จะต่ำลงมาเท้าก็จะเต็มพื้นหน่อย โอเค ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามครับก็ขี่ได้สบายครับ รถก็ หนักอยู่นะ ตอนนี้เราก็จะมาขี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอ้นกเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็จะมาขี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า จะเท่หรือเปล่านะฮะเท่หรือเปล่า โอเคขอตัวใส่หมวกก่อนนะครับผม สูงร้อยหกสิบสาม สูงร้อยหกสิบสามจะขี่ได้หรือเปล่านะ สรีระจะเท่หรือเปล่า จะสมดุลกับรถหรือเปล่า ก็ มาดูกันนะครับผม โอเค ก็คงจะ เห็นกันแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะทดลองให้ทุกคนได้ดูประมาณเท่านี้นะครับ ว่า ส่วนสูงแค่นี้ ขับ บิ๊กไบค์ ขับบิ๊กไบค์เท่ไหมขับบิ๊กไบค์ได้ไหมนะ หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ กับทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ โอเค เราก็จะขี่รถกลับนะครับผม เราก็จะขี่รถกลับ แล้วก็จะให้ทุกคน ดูท่าทางการขับขี่ตอนกลับนะครับ เดี๋ยวให้ น้องบิวตี้ถ่ายข้างหลังนะครับผม ถ่ายตามหลังนะ มาดูกันเลยครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนขับขี่บนท้องถนนนะครับผม โอเค ไปกันเลย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors.
All around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.